เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ เรื่องของรถไฟ สามสนามบินนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ย ก็มีข่าวมานะครับว่าทางอัยการนะฮะ ได้มีการแก้ไข ร่างสัญญา รถไฟสามสนามบินเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ทางรถไฟการรถไฟกับเอกชนก็กำลังไปหารือกันส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แก้ไขอะไร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไปตามที่เสนอไปแต่ว่ามีการแก้ไขเพิ่ม สิทธิประโยชน์ภาครัฐให้มากขึ้น อาจารย์ดูแล้วเนี่ย โครงการนี้จะเดินหน้าต่อไปได้ไหมหรือว่าจะถึงทางตันนะถ้าเป็นอย่างนี้ฮะ
ถ้า ถ้าเขาบอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เห็นด้วยมันก็น่าจะไปได้มั้งครับ
กับ
นะฮะไอตัวห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขา
แต่ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเป็นเรื่องเงินเป็นเรื่องเงินผลประโยชน์ที่เอกชนต้องเสีย
เป็นเรื่องเงิน ครับ ใช่ฮะเห็นบอกว่ามีการท้วงติงมาว่าอ่าอ่าจ่ายเงินยังไม่ครบแต่ได้สิทธิ์ไปบริหาร
อืม
อะไรแบบเนี้ยนะครับแต่รถไฟก็บอกก็ผ่อนชำระเออก็ทำได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องก็ต้องดูกันไปแต่ว่า <coughs> ผมว่าประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าการที่ เอ่อเอาเรื่องของที่ว่าอ่ารัฐบาลสามารถประหยัดอ่าค่าดอกเบี้ยไปได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอามาเป็นตัวคล้ายๆว่าเป็นตัวบอกว่าเอ้ยอย่างนี้มันดีกว่านะอะไรแบบเนี้ยอ่าถามอ่าคำคำถามก็คือว่าแล้วมันดีจริงหรือเปล่า
อ่า
คืออย่างนี้ครับแต่เดิมเนี่ยรัฐบาลต้องการซื้อความเสี่ยง
ครับ
นะครับจากเอกชนเพื่อไม่ให้ทำอ่าสร้างไปเบิกไปสร้างไปเบิกไปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเป็นแบบโฮปเวล
อืม
นะคือสร้างไม่เสร็จแล้วก็รัฐบาลก็จ่ายตังค์ไปแล้วมันก็เกิดความเสียหายฟ้องร้องกันรัฐบาลในสมัยนั้นก็เลยบอกว่าคุณต้องไปสร้างให้เสร็จ
ครับ
เมื่อสร้างเสร็จแล้วรัฐบาลถึงจ่ายตังค์คืน
อืม
นะฮะอันนี้อันนี้คือ key ของเขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลจะจ่ายตังค์คืนเนี่ยก็คือไอ้ที่คุณกู้มาทั้งหมดเนี่ยกี่แสนล้านเนี่ยนะครับมันก็จะมีบอกบอกบอกอยู่แล้วว่ารัฐบาลจะจะจ่ายคืนเท่าไหร่
ครับ
นะเขาก็เอาต้นเงินของเอกชนบวกดอกเบี้ยที่เอกชนได้รับ
อืม
นะครับซึ่งเขาก็ assume ว่าพวกเขาเนี่ยจะได้ประมาณ เอ็ม แอล อาร์ นะแบบนี้ไปก็ว่ากันไป
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเวลาตอนที่สร้างเสร็จในเจ็ดปีเนี่ยนะครับหกปีเจ็ดปีเนี่ยแล้วก็มาเบิกมันก็กลายเป็นว่าต้นเงินของ สองแสน สามแสนล้านคูณดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันก็เยอะนะครับเขาก็บอกว่าเอ้ยอย่างนี้เอางี้ละกันนะทำไปสร้างไปสร้างไปคืนไปนะเขาก็บอกสองปีแรกนะสร้างเสร็จก็มาเบิกไปเรื่อยๆเขาก็คำนวณให้เห็นว่าแทนที่จะกระทบไปเจ็ดปีดอกเบี้ยของ หกเปอร์เซ็นต์ ของเจ็ดปีนี่มันเยอะนะครับถ้ารัฐกู้รัฐไปออกบอนด์ได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เองรัฐบาล saving ได้เพราะนั้นเขาก็เอาไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยที่รัฐบาล save ได้เนี่ยโอ้นี่คุณ save ตังค์ได้ตั้งเป็นหมื่นล้านนะ สองหมื่นล้านเนี่ย
อ่า อ่า
นะมันมันดีกว่านะเอาแบบนี้ดีกว่ารัฐรัฐไม่เสียหายเขาว่างั้นนะครับแต่อย่างที่บอกครับคือประเด็นเนี้ยมันมีการพูดคุยมาเป็นเวลานานมากพี่จิระ
ครับ
ตั้งแต่หลังโควิดใหม่ๆก็เริ่มมีการคิด ที่จะเจรจาต่อรองเรื่องนี้แล้วนะครับเขาก็อ้างว่า วงเงินสูงขนาดนี้ไม่มีใครให้กู้
อืม
นะมีมีเครดิตหรือมีอะไรต่างๆมันไม่พอแต่ถามว่าทำไมเวลาที่ประมูลอ่ะทำไมมันมีคน
อืม
ยืนยันมาว่าจะให้กู้เพราะว่า คนที่จะมาประมูลได้เนี่ยจะต้องมีหลักฐานจากสถาบันการเงินครับว่าคุณมีเงินเพียงพอ
ครับ
เพราะฉะนั้นสถาบันการเงินจะต้องออกหนังสือนะครับรองรับรองเลยว่าเขายินดี
อืม
ที่จะ finance โครงการนี้ในเวลานั้นออกได้แต่พอหลังจากนั้นเขาก็อ้างโควิดนะครับว่ามันทำให้ มีความยากในการหาเงินกู้นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะซึ่งในประเด็นเนี้ยผมก็เคยคุยกับสมาชิกท่านหนึ่งของของทาง อี อี ซี ที่เขาจะเป็นคนกำกับดูแล
ครับ
ตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับก็บอกเขาเลยบอกว่าอ่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วและถ้าคุณไปทำให้กับเอเชียเอราวัณแบบนี้เนี่ยระวังรายอื่นก็จะฟ้องเอานะเพราะว่าถ้าคุณผ่อนปลนมาตั้งแต่แรกว่ารัฐบาลจะจ่ายสองทำสองปีแล้วรัฐบาลจะผ่อนคืนเรื่อยๆมันจะทำให้วงเงินสินเชื่อของ ที่ที่จะต้องใช้มันลดลง
อืม
คนอื่นก็จะเข้าร่วมแข่งขันได้มากขึ้นนะคราวนั้นมันมันยื่นได้แค่สองคนเท่านั้นเองเพราะว่าใครจะไปหาหลักประกันตั้งใช่ไหมฮะห้าแสนล้านสามสี่แสนล้านมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้ามันลดวงเงินหมุนเหลือแค่ประมาณห้าหกหมื่นล้านอย่างที่เขาบอกกันนะครับมันก็จะสามารถที่จะ
ครับ อ่า ล้าน
มีมีคนเข้าถึงได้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 ง่ายขึ้นไวขึ้น ได้ง่ายขึ้นนะครับการประมูลมันก็น่าที่จะแข่งขันกันได้มากกว่านี้หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี้จุดเสียหายเนี่ยมันก็ต้องวัดแล้วว่าอัยการมองอย่างไรนะครับ ส่วน อี อี ซี ไม่ต้องห่วงเขาอยากให้โครงการมันเกิดอยู่แล้วแล้วก็โครงการนี้มันก็เป็นอะไรที่ ก็จะทำให้ อี อี ซี มันมันมันครบถ้วนนะครับจริงๆมันก็เหลืออีกสามอีกสามตัวที่จะต้องเร่งรัดใช่ไหมครับก็คือตัวท่าเรือแหลมฉบังเฟสสามตัวเมืองการบินอู่ตะเภาแล้วก็รถไฟความเร็วสูงเนี่ยที่ที่จะพาคนจากเมืองใหญ่จากกรุงเทพเนี่ยไปไปยังพื้นที่ อี อี ซี ได้สะดวกขึ้นไวขึ้นเร็วขึ้นครับ
ดูจากองค์ประกอบสามอย่างที่อาจารย์ว่าแล้วก็ท่าทีเอกชนที่ลงทุนในโครงการนี้และโครงการเมืองการบินนะฮะหรือว่าแหลมฉบังแล้วเนี่ย
ครับ
อ่ารวมทั้งสภาวะการเศรษฐกิจต่างๆอะไรแบบนี้อาจารย์คิดว่า มันจะเดินหน้าต่อไปไหมฮะ
ตัวแหลมฉบัง เข้าใจว่าคงจะต้องเดินหน้าต่อได้นะครับเพราะว่า มีเอกชนประมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาพร้อมที่จะลงทุนนะครับแล้วก็เป็นรายใหญ่ซะด้วยนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันติดเรื่องถมทะเลซึ่งรัฐเนี่ยทำช้านะฮะคิดว่าตัว ท่าเรือแหลมฉบังคง คงต้องเดินหน้าต่อไปนะครับเพราะมันเป็นผลประโยชน์มันมีการคาดการณ์ได้ว่าตู้มันจะเพิ่มมากน้อยขนาดไหนแม้ว่าพื้นที่หรือว่าทางภูมิศาสตร์มันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับคือพูดง่ายก็คือว่าเรือใหญ่มันไม่เข้ามันไม่วกมาหรอกมันผ่านช่องแคบมะละกามันก็ไปต่อเลยอะนะครับไปญี่ปุ่นไปจีนไปเลยเลยอะมันไม่เลี้ยวมามันจะเลี้ยววกเข้ามานะพี่จิระมันจะวกเข้ามาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยญี่ปุ่นเขาเคยมาศึกษาแล้วว่าท่าเรือจริงๆที่เราควรจะตั้งเนี่ยต้องไปตั้งที่ตราดครับ
ครับ ครับ อ๋อ
นะต้องไปตั้งที่ตราดมันจะเป็นมุมที่มันเฉียวได้
อ่ะ
นะครับเลี้ยวนิดเดียวก็ไปเฉียวตรงหน้าได้แล้วก็หลังจากนั้นก็ออกแบบการขนส่งมาที่ในภายในประเทศเราอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าไปที่แหลมฉบังหรือมาหรือแม้กระทั่งมาบตาพุดก็ก็ยังไม่ใช่นะครับก็มีการศึกษากันไว้แต่ในเวลานั้นเนี่ยนะครับต้องยอมต้องยอมรับว่ามันเมื่อ
ครับ
สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วอ่ะ <laughs> เมื่อก่อน สี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบ ปีห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ย การเดินทางจากจันทบุรีมากรุงเทพมันใช้เวลาตั้งห้าชั่วโมงพี่เจ้า
อ่า
ไม่ต้องพูดถึงตราดนะตราดนั้นมันไกลออกไปอีกตั้งตั้งเป็นร้อยกิโลนะครับเพราะนั้นมันก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่มันอ่าอ่า
อ่า
สะดวกสบายเหมือนเท่าปัจจุบันนี้นะครับเพราะนั้นก็ก็ก็อย่างที่เรียนเขาทำไปแล้วเขาก็พยายามขยายไปแต่ในส่วนเมืองการบินแล้วก็ในส่วนของอ่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยผมกลัวว่ามันมันไม่ใช่กลัวผมคิดว่าน่าจะประมูลใหม่ดีกว่าไหม
อ๋อเหรอครับ
ถ้าอย่างนี้
ทายใจแล้วคนที่ประมูลได้ไป ยังไม่ค่อย
ครับ
อยากทำจริงๆนักหนาอาจารย์
ผมไม่คิดว่าเขาอยากทำจริงนะพี่จิระคือหลังจากที่ดูอะไรแล้วหรือมีความพยายามจะแก้นู่นแก้นี่นะเขาเขาแก้ไปเยอะนะพี่จิระ
ฮะ ครับ
แก้สถานีให้ไปอยู่ในจุดที่ตัวเองมีอ่าโครงการอยู่อะไรแบบเนี้ยฮะเอ่อโยกไปหรืออะไรไปก็เยอะพอสมควรนะครับอ่ามีการเปลี่ยนรูทไปการเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยนะครับแต่ว่าอ่าเขาเปลี่ยนมากไม่ได้หรอกเพราะว่ามันต้องเป็นพื้นที่ของการรถไฟ
ที่ ครับ
อ่าเพียงแต่ว่ามันขยับสถานีได้อะไรได้ให้สอดรับกับแผนนโยบายอะไรของเขาเนี่ยนะครับก็ก็ไม่เห็นความจริงใจที่จะลงทุนเอาอย่างนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับว่าอ่าพื้นที่นอกเมืองเนี่ยเนื่องนอกกรุงเทพเนี่ยนะครับมันร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งนานละ
ครับ
นะครับที่ในกรุงเทพก็จะติดอยู่ตรงมักกะสันเท่านั้นเองที่ที่มันจะต้องมีการอาออกคำรับรองเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นอ่าทางทางทางผ่าน
ครับ
อ่าเป็นเป็นเป็นทางน้ำอ่ะนะครับแล้วก็การที่จะไปเปลี่ยนทางน้ำมันก็จะมีกฎเกณฑ์ซึ่งมันมันเล็กน้อยมากพี่จิระ
ฮะ ฮะ
มันมันไม่มันไม่ควรจะถือเป็นเรื่องใหญ่อะนะครับนะก็ก็ก็ว่ากันไปทีนี้ตัวใหญ่อย่างที่ผมบอกครับว่าตัวหนึ่งที่เขาจะต้องคุยกันในรายละเอียดซึ่งอ่าตรงเนี้ยมีการพูดถึงแต่ว่ายังไม่รู้
ครับ
solution เป็นอย่างไรก็คือที่เขาเอาสัญญา ของรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับไปให้เขาสร้างด้วยไปให้เอเชียเอราวัณเนี่ยกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ยสร้างด้วยคือตั้งแต่ดอนเมืองมาจนถึงบางซื่อเนี่ยนะครับดอนเมืองจนถึงบางซื่อเนี่ยเขาจะต้องสร้างควบคู่ไปกับรถไฟความเร็วสูงของเขาก็จะมีรถไฟความเร็วสูงสองชุดแบบพูดง่ายๆเอาไปฝากไว้ในสัญญานี้ในขณะเดียวกัน
ครับ
จากตัว บางซื่อ มาที่ ไป เลี้ยวเลี้ยวออกไปทางหัวหมากนะครับบางซื่อหัวหมากก็มี โครงการรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยฝากเอาไว้ด้วย
อืม
ที่เขาเรียกว่า missing link นะครับเขาจะต้องสร้างตั้งแต่บางซื่อไปหัวลำโพงแล้วก็บางซื่อหัวหมากอันนี้เป็นเป็นทางของการรถไฟก็พูดง่ายจะต่อสายสีแดงที่วิ่งอยู่ให้มันครบรอบให้มันสามารถจะวิ่งทรูไปทั้งตะวันตกตะวันออกเหนือใต้อะไรพวกนี้ได้นะครับนะก็จะต้องทำต่อไปด้วยซึ่งวงเงินผมก็ไม่คิดว่าจะเพียงพอละเพราะว่ามันล่าช้าไปเยอะนะอย่าลืมว่าสัญญานี้เซ็นตั้งแต่นู่นนะปีหกสี่อ่ะพี่จิระ
นะ
หกสี่ หกสาม หกสี่นะครับที่เซ็นไปแล้วอะเพราะนั้นเนี่ยต้นทุนหรือต่างๆเนี่ยแล้วคุณยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยแล้วสี่ปีมามันมีทั้งค่าเคมันมีนู่นมีนี่อะไรไปเพราะนั้นวงเงินยังไงก็ต้อง revise ใหม่ครับมันอยู่ไม่ได้แล้วนะครับผลสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่แค่ตัว จำนวนเงินหรืออะไรตรงนี้เท่านั้นแต่มันจะดูที่ว่าตัวงบประมาณที่ตั้งไว้เดิมเนี่ยมันจะเพียงพอไหมซึ่งผมไม่คิดว่าเพียงพอนะครับเวลาผ่านมาเงินฟงเงินเฟ้อหรืออะไรไปมันก็มันก็มีนะครับของข้าวของมันก็แพงขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็น่าจะต้องมีการ revise ผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคุณยกเลิกประมูลใหม่ดีกว่านะมันน่าจะเป็นผลประโยชน์มากกว่าแล้วก็ไอ้ที่ไปฝากเขาไว้อะไอ้ที่มันทำให้มันมันล่าช้าไปทั้งหมดเลยเนี่ยมันพ่วงกันไปไงพี่จิระมันก็พ่วงกันไปมันก็ไม่มีวันจบสักทีนะครับเนี่ยต่อให้
แต่เขา เขาได้ประโยชน์จาก Airport Link ไปแล้วไม่ใช่เหรออาจารย์
อ่า ครับ
เขาได้ประโยชน์จากการบริหาร Airport Link ไปแล้ว
ใช่ครับ เขาเขาได้ Airport Link Airport Link ก็มาว่ากันว่าคุณจะอ่าคุณจะยกเลิกไหมหรือว่าคุณจะขาย Airport Link ให้กับเอกชนอย่างเดียวพูดง่ายๆนะครับเพราะวันนี้มันต้องจ่ายตั้งหมื่นกว่าล้านแต่ว่าอ่าเขาเขายังไม่ได้จ่ายนะครับเขาก็เตรียมจะผ่อนชำระหกปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องดูกันนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย Airport Link เนี่ยที่โอนออกไปเนี่ยนะครับอ่าโดยโดยสมมติฐานนะครับว่ามันไปอยู่ในมือเอกชนมันควรจะดีกว่าเดิมอยู่ละ
ใช่ครับใช่
นะครับมันควรจะดีกว่าเดิมก็ต้องมีการบำรุงรักษาทันไปอะไรไปแต่ว่าที่ผ่านมาที่มันอยู่ยังดูไม่ดีก็เพราะว่าเขายังไม่ได้สิทธิ์เต็มร้อย
ดีแล้ว อ๋อ
นะเขายังไม่ได้สิทธิ์เต็มร้อยเนื่องจากสัญญาเนี่ยมันยังไม่ได้ดำเนินการเพราะนั้นก็มีการกักกัน <laughs> นะว่าฉันจะยังไงอะไรยังไงนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนนะไปอยู่ในมือเอกชนมันก็โดยโดยสมมุติฐานมันก็ต้องดีกว่า
ครับ
การรถไฟทำเองอยู่แล้วครับ
หรือมันผิดตั้งแต่แรกแล้วเลือก เลือกคนผิดเอาง่ายๆไม่ต้องคิดถึงใครนะฮะ
ครับ
มันก็เลยเกิดปัญหา <laughs> ครับอาจารย์
มัน
หรือว่าโครงการมันไม่ feasible
ผมคิดว่ามันอยู่ที่ ใช่ครับใช่ครับผมคิดว่ามัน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 ตายตั้งแต่ต้นก่อนคือโครงการมันไม่ได้ feasible นะครับโครงการรถไฟความเร็วสูง
อ่า
และสั้นจูขนาดเนี้ย <laughs> มันมันไม่ feasible อยู่แล้วพี่จิระมันแค่มันไปแข่งกับรถไม่ได้นะครับเขาเขายินดีจะขับรถไปเหมือนเดิมอะครับ
อ่า
ครับมันมันไม่ได้แบบชนะแบบรถแบบเนี้ยนะครับแล้วระยะทางของของมันก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่มันอ่าเขาเรียก economic return ได้นะครับมันก็กลายเป็นว่าก็ต้องเอาอะไรไปล่อใช่ไหมครับสิ่งที่เอาไปล่อคือเอาเอกเอาที่ดินอ่าเอาที่ดินของมักกะสันที่ดินของอะไรเนี่ยไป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 
อ่า ครับ
bundle ไปไป bundle อ่าเพื่อให้มันมันมีความน่าน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็มันก็จะเหมือนเดิมเหมือนตอนโฮปเวลมามันก็จะเอาที่ของการรถไฟนะมันก็สร้าง
อ่า
เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะก็กลายว่ามันก็ไม่ได้ฟีสอะไรครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะกลายเป็นโฮปเบลสองได้โครงการนี้
ถ้าถ้าได้ลงทุนไปก็ยังดีเขาไม่ลงทุนอะไรเลยพี่จิระ
แต่เขาเคลียร์พื้นที่
นะเพียง
เส้นทางไว้หมดแล้วนะครับผมเห็นในข่าว
ครับ ใช่ใช่ครับครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับยังไม่มีอะไรขึ้นมาครับ
ปรับใหม่ได้ไหมครับว่าเป็นรถไฟความเร็วปานกลางแทนเป็นรถไฟฟ้าที่ วิ่งในความเร็วสักร้อยถ้า Airport Link ร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอาจารย์ มันจะ work ไหมฮะมันจะพอไหมฮะ
ใช่ครับ ความจริงแค่นั้นก็พอครับพี่จิระคือแต่ว่าเขาต้องการจะให้มันเป็นอะไรที่มันมันตื่นเต้น <laughs> มากกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถที่สเปคที่ทำไปนี่ก็สองร้อยกว่าเองพี่จิระสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบไม่เกินเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงที่สมัยใหม่แล้วอะสมัยใหม่เนี่ยมันสามร้อยอัพอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นแค่สองร้อยกว่าเนี่ยมันคือไอ้สองร้อยต้นๆเนี่ยมันคือชินกังเซ็นสมัยสองห้าศูนย์เจ็ดอะพี่จิระปีผมปีปีผมปีโอลิมปิกอ่าที่ที่ที่โตเกียวอ่ะนะครับนะฮะนั่นนะฮะเทคโนโลยีเนี้ยมันมาเมื่อหกสิบปีมันเป็นเทคโนโลยีหกสิบปีอ่ะ
ฮะ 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 อืม
นะวิ่งสองร้อยบวกอ่ะนะครับนะเพราะนั้นมันก็ไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่อะไรเพราะนั้นเนี่ยถ้าทำเป็นรถไฟปานกลางอย่างอย่าง Airport Link เนี่ยเขาวิ่งได้ความเร็วสูงสุดร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
ฮะ
ร้อยแปดสิบเลยนะครับแต่ว่าเขาจะวิ่งทำการเนี่ยประมาณร้อยหกสิบเพราะนั้นก็แค่ร้อยหกสิบก็พอระยะทางขนาดนี้เนี่ยร้อยหกสิบกับสองร้อยยี่สิบเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันเยอะ เพราะว่า average อ่าที่เขายิ่งคุณต้องหยุดเยอะๆเนี่ยนะครับ average อ่าความเร็วเนี่ยมันลดลงเหลือไม่ถึงร้อยครับ นะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าใช้ความเร็วขนาด Airport Link เนี่ยไปถึงอู่ตะเภาสักกี่ชั่วโมงฮะอาจารย์
ครับ อ่าเต็มที่ก็นานกว่าความเร็วสูงที่คุณบอกไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีครับยี่สิบสามสิบนาทีไม่เกินเนี่ยครับครับ
เอ๊ะใครคิดขึ้นมาหาโครงการนี้ผมรักสงสัยแล้ว มีการมองถึง feasible ความเป็นไปได้หรือเปล่าอาจารย์
โครงการนี้ก็มาจากสมัยคุณประยุทธ์นะครับครับซึ่งจริงๆก็มีคนค้านเยอะครับผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะที่ค้านมาตลอดนะครับว่ามันไม่มันไม่
อ๋อเหรอครับ อ่า
economic
อืม
ลงทุนเลยนะครับแม้กระทั่งตัวรถไฟที่คุณบอกว่ารถไฟความเร็วสูงอ่าที่ทำไปโคราชนะครับเราก็แซวกันมาตลอดใช่ไหมบอกทดลองทำสามกิโลจะทำแก้บนเหรออะไรแบบเนี้ยนะครับตอนรถไฟแล้วทุกวันนี้ก็ยังอยู่แค่สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ไปไหนติดนู่นติดนี่ไปหมดเลยนะครับผมยังจำได้ผมยังอ่า
ครับ ครับ อืม
quote ลงไปเลยผมบอกว่าแล้วถ้ามันเกิดความล่าช้าแล้วเสียหายใครรับผิดชอบ
อ่า
นะคุณอาศัยมาตราของคุณนะอย่างเดียวแต่ว่ามันมันมีอำนาจในการสั่งทำแต่มันไม่รับผิดชอบมันมันก็ไม่สมศักดิ์ศรีที่จะทำไปเพราะไอ้ไอ้โครงการที่ใช้มาตรานี้ไปมีปัญหาหมดเลยครับทั้งด่วน
ครับ
ทางมอเตอร์เวย์โคราชเนี่ยยังเปิดใช้ไม่ได้เลยพี่จิระ
อ่า
ตั้งหกปีแล้วที่ทำไปนะครับเพราะว่าติดอยู่ตรงที่ว่า
อ่า
detail design มันไม่ครบถ้วนมันไม่ได้แล้วมันต้องใส่เงินลงทุนเข้าไปอีกเต็มเลยทุกวันนี้มันก็ยังเปิดเต็มเต็มรูปแบบไม่ได้ครับ
ครับ
ครับ
เอ่อถ้างั้นทางออกควรจะเป็นไงฮะเลิกลากันไปสองฝ่ายไม่ต้องฟ้องร้องกันแล้วก็มาเริ่มโครงการใหม่ที่มัน feasible มากกว่านี้ ได้ไหมฮะ
ไอ้ไอ้ไม่ฟ้องร้องคงเป็นไปไม่ได้ครับ <laughs> เพราะว่ารัฐเสียหายครับนะครับแต่ว่าจะฟ้องร้องกันยังไงให้ให้มันอ่าอ่าคุ้มค่าที่ได้ลงทุนไปเพราะว่ามันก็คือสุดท้ายทุกอย่างก็หยุดหมดนะครับนะ
อ่า ครับ
อ่ารถไฟเองก็ควรจะต้องพิจารณาด้วยเพราะว่าคุณเอาไอ้ตัว missing link อะครับไอ้สายสีแดง
อ่า
missing link อะบางซื่อ
ไปผูกเขา
หัวลำโพงบางซื่อหัวหมากอะใช่ไหมไอ้มันควรจะต้องเสร็จไล่กันตั้งแต่อ่าบางซื่ออ่าอ่า
รังสิต
ดังทางด้านเหนือนะครับบางซื่อตลิ่งชันบางซื่อรังสิตอ่ะอ่ามันจะต้องมันจะต้องเสร็จใกล้เคียงกันนะเพื่อให้มันวิ่งได้ครบลูปเพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้สายสีแดงมันวิ่งได้แค่เนี้ยกระกระตึงเดียวมาเนี่ยแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกมันก็จำเป็นที่จะต้องมีการอ่าพิจารณาในส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยครับอ่าไม่อย่างแล้วมันความเสียหายกับอ่าอ่าประชาชนอีกนะครับอ่าโครงการนี้ตั้งขึ้นเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยบางซื่อหัวหมากบางซื่อหัวลำโพงเนี่ยมันจะไม่มีจุดตัดของรถไฟในกรุงเทพอีกเลยพี่จิระ
ตลิ่งชัน อ่า อ่า อืม ครับ
ครับมันจะทำให้ทุกคนไม่ต้องมาโทษแล้วนะครับว่าทางตัดรถไฟครับ
ตอนนี้ผมเห็น เฉพาะสถานีมักกะสันก็เหมือนป่าช้าเลยอาจารย์เขา
ครับ
ไม่ดูแลให้มันดีเลยนะเอาไปบริหารเมื่อก่อนนี้ยังมีจักรยานยังมีคนไปวิ่งออกกำลังกายได้ตอนนี้โอ้ต้นไม้หญ้าเต็มเลยหมดเลยไม่มีใครทำอะไร
ถูกต้องครับใช่ ใช่ ใช่ครับมันละเลยจริงๆครับครับ
ก็ ทางนั้นผมว่าน่าจะถึงทางตันนะ นะฮะ
ครับ
ไม่ไม่น่าที่จะผ่าทางตันนี้ไปได้ แล้วก็
<laughs> นั่นน่ะสิครับ
ต้องเริ่มต้นกันใหม่เอกชนเสียหายไหมฮะอาจารย์เขาเสียหายไหมฮะ
เอกชนก็ก็ก็อาจจะมีเสียหายบ้างเพราะว่าเท่าที่ทราบก็คือว่าคนที่อยู่ร่วมทุนกับเขาก็มีการลงทุนบุคลากรลงทุนเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อรองรับการก่อสร้างนะครับเห็นว่าอิตาเลียนไทยเขาเขานั่นอยู่ก็ก็มีการสร้างไซต์ก่อสร้างเขาก็มีความเชื่อมั่นนะว่าเขาพร้อมที่จะลงทุน
อืม อ่า
ครับ
อ่าอันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปถึงตอนที่เริ่มโครงการเลยนะครับว่า ต้องรับผิดชอบกันด้วยป่ะอาจารย์ช้าไปไหมฮะที่จะมาบอกว่า
ครับ
คนที่เริ่มโครงการต้องรับผิดชอบด้วยถ้ามันมีปัญหา มันแฟร์
ความจริงมันต้องรับผิดชอบอยู่แล้วครับถ้าเป็นกรณีปกตินะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเขาใช้ไอ้กฎเกณฑ์พิเศษของเขาใช้มันก็อาจจะรอดตัวไปหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็ไม่ไม่ไม่สมศักดิ์ศรีครับไม่ไม่ไม่สมศักดิ์ศรีเป็นสิ่งที่ทำไปแล้วมันมันไม่ถูกต้องนะครับตั้งแต่ต้นนะครับแต่ก็ไปดื้อรั้นที่จะทำแล้วก็อาศัยมีอำนาจในเวลานั้นครับผลมันก็เป็นอย่างนี้ครับครับ
ครับ อ่า อีกสองวันเราคงจะได้คำตอบ ว่ามันจะถึงทางตันจริงหรือเปล่าว่าเอกชนต้องตอบเรื่องนี้นะฮะอาจารย์
ครับลองดูครับ ครับใช่ครับ
เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อารักษ์ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ